สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ ซึ่งคาเฟ่ที่เราจะไปนี้นะคะ อยู่แถวแถวองครักษ์ค่ะ ชื่อว่าคาเฟ่สวนป้าอินนะคะ ซึ่งสวนป้าอินนี้นะคะ นอกจากเขาจะมีอาหารมีขนมมีเบเกอรี่ขายแล้วนะคะ เขาก็ยังมีต้นไม้พวกดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ วางขายด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากที่เราจะไปเที่ยวไปกินขนมไปกินกาแฟกันแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปตรงนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะไปพบพี่ชายคนหนึ่งนะคะ ที่เรานับถือและสนิทกันมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจอพี่เขามานานมากแล้วนะคะ เมื่อมีเวลาแล้วก็โอกาสนะคะ ที่จะไปเที่ยวหาพี่เขานะคะ ก็เลยทำขนมวุ้นไปฝากพี่เขาด้วยนะคะ ทุกคน บรรยากาศภายในร้านและรอบๆนอกบริเวณรอบๆร้าน ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เหมาะแก่การไปพักผ่อนไปทานขนมไปทานอาหารนะคะ หรือไปถ่ายรูปเล่นเก๋ๆชิลๆได้สบายมากเลยค่ะ
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียน น่ากินอ่ะ เพิ่มชีสไหมหรือไม่ได้เพิ่ม ขอบคุณพี่ช้างนะคะ พี่ช้างคือพี่กมล เราก็เรียกแต่พี่กมลพี่กมลไม่เคยเรียกช้างเลย
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ อร่อยและอิ่มมากเลยค่ะ พี่กมลที่เราไปหาเนี่ยนะคะ ก็คือพี่ที่เรารู้จักและสนิทกัน เมื่อสมัยที่เราทำงานรีสอร์ทด้วยกันใหม่ๆนะคะ พี่เขาก็ยังเป็นพี่ชายที่ใจดี และน่ารักสำหรับน้องๆเสมอ อาหารมื้อนี้เราก็ไม่ได้จ่ายเลยสักบาทนะคะทุกคน
กินให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวถ้าไปรอบหน้านะคะ ก่อนจะไปเราจะต้องไม่โทรหาพี่เขาแล้วล่ะค่ะ ไปถึงเราสั่งอาหารจ่ายตังค์เองก่อนแล้วค่อยโทรหาพี่ ถ้าอย่างนั้นนะพี่จะต้องจ่ายให้อีกแน่ๆเลย คือเกรงใจพี่เขามากๆเลยค่ะ
อันนี้คือบิงซูสายไหมนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
ทำอย่างนี้หากิน
<laughs>
เหรอ
ยังไม่ไอ้นี่เลย หนูก็ทำของหนูไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ล่ะ
พอกินอาหารกันเสร็จเราก็มาดูต้นไม้นะคะ ซึ่งก็ดูแบบรีบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องรีบไปดูคาเฟ่อีกร้านหนึ่งของพี่กมลเขานะคะ ก็สรุปว่าได้ดอกไม้มา2กระถางกับเป็นพวงเขาฤาษีอีก2พวงนะคะ
นี่ดอกไม้ได้มาแล้วเราก็เอามาห้อยที่หน้าร้านนะคะ มันได้แค่4ต้นเองอะ เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ เอามาใส่ตรงช่องว่างๆอยู่นะคะ หวังว่าพรุ่งนี้ดอกไม้ของเราจะยังอยู่นะ ไม่หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันใหม่นะคะว่าดอกไม้จะยังอยู่ไหม
จริงๆ ดอกไม้ต้นไม้ที่วางไว้ที่หน้าร้านนะคะ ก็ไม่เคยหายสักต้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะวางอะไรไว้นะคะ พอเช้ามาก็ยังอยู่ดีทุกต้นเลยนะคะ ก็ไม่เคยหายไปไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปดูคาเฟ่อีกที่หนึ่งของพี่กมลนะคะ ที่เขากำลังสร้าง ซึ่งในส่วนของคาเฟ่ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังเหลือในส่วนของร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ